เกณฑ์แห่งการเปลี่ยนสถานะและกฎเกณฑ์แห่งความบริสุทธิ์ คืนนี้เป็นคืนที่หก ผมไม่ได้ยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่างอีกต่อไป ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเล็กๆ ในห้องนอนของพี่พราว พี่พราวสวมชุดที่ดูสบายๆ แต่เรียบร้อย เธอจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ตรงหน้า ดอกไม้สดนานาชนิด แจกันแก้วใส และกรรไกรตัดกิ่งเล่มเล็กที่ดูคมกริบ บรรยากาศในห้องไม่ได้มีแรงกดดันเหมือนเมื่อคืน แต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง พี่พราว นนท์คะ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรม จัดดอกไม้นี้ พี่อยากจะย้ำกฎของเราอีกครั้งนะคะ นนท์ครับพี่พราว พี่พราว หนึ่ง นนท์ต้องมองการกระทำของพี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยปราศจากจินตนาการที่เร้าอารมณ์ พี่พราว สอง นนท์ต้องให้ความเห็นในสิ่งที่พี่ทำในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง พี่พราว สาม ถ้าพี่รู้สึกว่านนท์กำลังเผลอไผลไปกับความคิดตัวเอง พี่จะหยุดกิจกรรมทันที ผมพยักหน้าอย่างหนักแน่น มือของผมวางอยู่บนตัก พยายามอย่างที่สุดที่จะควบคุมตัวเอง ความท้าทายนี้ยากยิ่งกว่าการแอบดูเสียอีก เพราะตอนนี้ผมอยู่ในรัศมีของเธอ พี่พราว ดีมากค่ะ กิจกรรมจัดดอกไม้นี้คือการฝึก Focus and Control ค่ะ เธอยิ้มแล้วเริ่มหยิบดอกกุหลาบสีขาวดอกแรกขึ้นมา พี่พราว นนดูนะคะ ดอกไม้มันสวยงามในตัวของมันเอง แต่ถ้าเราไม่ดูแลส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป มันก็จะเติบโตอย่างไม่สมบูรณ์ เธอใช้นิ้วเรียวของเธอลูบไล้ไปตามก้านดอกกุหลาบอย่างช้าๆ พี่พราว นนเห็นหนามพวกนี้ไหมคะ มันคือสิ่งกีดขวางที่เราต้องกำจัดออกไปอย่างเด็ดขาด เธอใช้มือเด็ดหนามออกจากก้านอย่างช้าๆ พี่พราว เราต้องใช้ความอ่อนโยนในการสัมผัส แต่ต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ผมจ้องมองไปที่ปลายนิ้วของเธอ ที่กำลังบีบเบาๆไปที่หนามกุหลาบ ท่าทางที่ดูนุ่มนวลแต่แฝงด้วยพลังนั้น มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าจิตใจของผมกำลังถูกสั่นคลอน พี่พราว นนท์คิดว่าพี่อ่อนโยนพอไหมคะ กับการกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการนี้ ผมเงยหน้าขึ้นสบตาเธออย่างรวดเร็ว นนท์พอพี่ทำได้ละเอียดอ่อนมากครับ พี่พราว ยิ้มให้ผมอย่างพอใจ พี่พราว ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาใช้ความคมแล้วค่ะ ชุดที่หนึ่งจบลงด้วยการแนะนำกฎเกณฑ์ และจุดเริ่มต้นของการจัดดอกไม้ โดยเน้นความอ่อนโยนและความเด็ดขาด เราจะไปต่อชุดที่สองเพื่อให้ถึงฉากการใช้กรรไกรคมกริบเลยไหมครับ
ความคมที่จำเป็นและการลงน้ำหนักอย่างมีศิลปะ พี่พราว เอื้อมมือไปหยิบกรรไกรตัดกิ่งเล่มเล็กที่ดูวาววับขึ้นมา เธอหมุนดอกกุหลาบในมือแล้วเล็งไปยังก้านดอกส่วนเกิน
การตัดต้องทำด้วยความมั่นใจค่ะนนท์ถ้าลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เราอาจจะทำลายความสมบูรณ์แบบของดอกไม้ได้
ผมจ้องมองไปที่กรรไกรที่กำลังจะสัมผัสกับก้านดอก
นนท์เห็นรอยต่อนี้ไหมคะ มันคือจุดที่เราต้องลงน้ำหนักอย่างแม่นยำที่สุด
คือบรรจงวางคมกรรไกรลงบนก้าน
แคว
เสียงกรรไกรตัดดอกไม้ดังขึ้นอย่างเด็ดขาดและคมชัดในความเงียบ ผมรู้สึกเหมือนมีแรงสะเทือนบางอย่างกระทบจิตใจ ความรู้สึกของการตัดทิ้งอย่างเด็ดขาดมันช่างรุนแรงและเย้ายวนใจ พี่พราว
เห็นไหมคะ มันต้องคมพอเพื่อให้ดอกไม้ไม่ช้ำ
เธอวางดอกกุหลาบดอกนั้นลงในแจกัน แล้วหยิบดอกไม้ชนิดอื่นที่มีกลีบที่อ่อนบางขึ้นมา
คราวนี้เรามาที่ความอ่อนโยนบ้างค่ะ
เธอใช้ปลายนิ้วสองนิ้วหนีบไปที่กลีบดอกที่เหี่ยวเฉาเล็กน้อย
นนท์ถ้าเราเจอสิ่งที่เหี่ยวเฉาหรือไม่สมบูรณ์ เราต้องเด็ดมันออกด้วยความอ่อนโยน เพื่อให้ส่วนที่เหลือเปล่งประกายมากขึ้น
เธอดึงกลีบดอกนั้นออกอย่างช้าๆ
ครือฮือ
เสียงกลีบดอกไม้ฉีกขาดดังแผ่วเบา แม้แต่เสียงฉีกขาดที่บริสุทธิ์ทำไมในหัวผมมันถึงตีความไปถึงการฉีกทิ้งความรู้สึกบางอย่างที่ต้องเจ็บปวดได้ขนาดนี้ ผมรู้สึกว่าหน้าผากของผมเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาเล็กน้อย การจ้องมองเธออย่างบริสุทธิ์มันยากกว่าที่คิดไว้มาก พี่พราว
เงยหน้าขึ้นมองผม ดวงตาของเธอฉายแววสังเกต
พี่พราว
นนท์ดูเหมือนเราจะเกรงไปหน่อยนะคะ
รีบตอบ เปล่าครับผมแค่ตั้งใจฟังที่พี่อธิบายครับ
ดีค่ะ เพราะตอนนี้เราจะมาที่ส่วนที่ละเอียดที่สุดในการจัดดอกไม้แล้วนะคะ
เธอหยิบใบไม้สีเขียวเข้มขึ้นมาแล้วเริ่มใช้ปลายนิ้วของเธอลูบไล้ไปตามผิวใบไม้
เราต้องสัมผัสมันอย่างช้าๆ เพื่อให้เรารู้ว่าส่วนไหนที่เหมาะสมจะถูกเก็บไว้
ความรู้สึกของการลูบไล้และความเหมาะสมที่ถูกท้าทาย พี่พราวยังคงลูบไล้ไปตามผิวใบไม้สีเขียวเข้มอย่างช้าๆ พี่พราวเห็นไหมคะ ใบไม้บางใบมีความหยาบกร้าน บางใบก็มีความชุ่มชื้น เราต้องรับรู้ถึงความรู้สึกในทุกสัมผัส ผมจ้องมองที่นิ้วมือของเธอที่กำลังทำงาน การเคลื่อนไหวของปลายนิ้วเรียวที่สัมผัสกับผิวใบไม้ มันช่างดูน่าหลงไหลและเย้ายวน ราวกับเธอกำลังสัมผัสกับอะไรบางอย่างที่มีชีวิต พี่พราว เราต้องเลือกเฉพาะส่วนที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ ส่วนที่ไม่เหมาะสม เราต้องตัดทิ้งอย่างไม่มีความลังเล คำว่าส่วนที่เหมาะสมและตัดทิ้งในบริบทที่ผมกำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองอยู่ทำให้ผมเริ่มตีความไปไกล เธอหมายถึง เธอจะตัดทิ้งความรู้สึกของผมที่เธอเห็นว่าไม่เหมาะสมหรือไม่ ผมพูดออกมาด้วยเสียงที่เบามาก แล้วพี่พราวรู้ได้ยังไงครับ ว่าส่วนไหนที่เหมาะสมที่สุด พี่พราวเงยหน้าขึ้นมองผมอีกครั้ง ดวงตาของเธอฉายแววคมคาย พี่พราว เราใช้ความรู้สึกค่ะนนท์เราใช้สัญชาตญาณ และเราต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเราเอง เธอใช้กรรไกรตัดใบไม้ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปอีกครั้งอย่างเด็ดขาด แขวก เสียงนั้นทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกย้ำเตือนถึงกฎเกณฑ์ที่ผมต้องรักษา พี่พราว นนท์ตอนนี้พี่อยากให้เราลองสัมผัสดูบ้างค่ะ ผมรู้สึกตกใจเล็กน้อย พี่พราว นนท์ลองหลับตา แล้วใช้ปลายนิ้วสัมผัสกับใบไม้พวกนี้ดูนะคะ แล้วบอกพี่ว่าความรู้สึกของนนท์คืออะไร ผมลังเลเล็กน้อย แต่ก็ทำตามคำสั่งของเธอ ผมหลับตาลงแล้วค่อยๆ เอื้อมมือไปสัมผัสกับใบไม้ที่เธอวางไว้ตรงหน้า ปลายนิ้วของผมแตะลงบนผิวใบไม้ที่เย็นและชุ่มชื้นเล็กน้อย ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ของใบไม้ มันกำลังถูกท้าทายด้วยจินตนาการที่เร่าร้อนของผมเอง ผมพยายามอย่างยิ่งที่จะจดจ่ออยู่กับผิวสัมผัสของใบไม้ พี่พราว เป็นยังไงบ้างคะนนท์มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังลูบไล้อะไรบางอย่าง
การจัดท่าทางที่ใกล้ชิด และลมหายใจที่สัมผัสกัน พี่พราว นนท์กำลังทำได้ดีค่ะ แต่พี่อยากให้เราดำดิ่งลงไปกว่านี้อีก ผมยังคงหลับตาอยู่ พยายามจดจ่ออยู่กับสัมผัสของใบไม้ ทันใดนั้น ผมรู้สึกว่าความอบอุ่นของร่างกายพี่พราวกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ผมได้กลิ่นหอมอ่อนๆของผิวและแชมพูของเธออย่างชัดเจน พี่พราว นนท์ต้องใช้ความรู้สึกค่ะ ลองลูบไล้มันอย่างช้าๆ เหมือนกับว่าเรากำลังค้นหาอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก ผมรู้สึกว่า มือของเธอมาอยู่ใกล้ๆมือของผม พี่พราว นนท์ทำท่าคางได้เกร็งไปหน่อยนะคะ ลองผ่อนคลายมือลง ให้ปลายนิ้วของเราได้สัมผัสกันเอง ผมทำตามคำแนะนำของเธออย่างช้าๆ และแล้ว ปลายนิ้วของผมก็สัมผัสเข้ากับปลายนิ้วที่อ่อนนุ่มของพี่พราวอย่างแผ่วเบา ความรู้สึกวาบหวามพุ่งขึ้นมาทันที มันไม่ใช่สัมผัสที่รุนแรง แต่เป็นการสัมผัสโดยไม่ได้ตั้งใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น นนท์ นี่คือการสัมผัสที่ผมจินตนาการถึงมาตลอดสี่คืน แต่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่บริสุทธิ์ที่สุด พี่พราวไม่ได้ดึงมือออก เธอกลับใช้มือของเธอโอบเข้าที่มือของผมเพื่อนำทาง พี่พราว นนท์ ความโยนเย้าเนี่ย มันต้องมาจากความตั้งใจนะคะ ลองนวดวนเบาๆไปตามผิวใบไม้ เหมือนเรากำลังให้ความรักกับมัน เสียงลมหายใจอุ่นๆของเธอรดต้นคอผม ผมไม่สามารถควบคุมการเต้นของหัวใจตัวเองได้อีกต่อไป มันเต้นแรงจนผมกลัวว่าเธอจะได้ยิน นนท์ที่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 ผมพยายามอยู่ครับ พี่พราว ดีมากค่ะ ตอนนี้ เปิดตาดูนะคะว่าความรู้สึกของเรามันบอกอะไรเราได้บ้าง ผมค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพแรกที่ผมเห็นคือใบหน้าของพี่พราวที่อยู่ใกล้ ดวงตาของเธอมองตรงไปที่มือของเราที่กำลังสัมผัสกันอยู่บนใบไม้ นนท์ เธอกำลังทำให้ผมสับสนระหว่างความบริสุทธิ์กับความปรารถนาอย่างถึงที่สุด
การแยกแยะความรู้สึก และการสั่นคลอนของสมาธิ ผมมองเห็นใบหน้าของพี่พราวอยู่ใกล้มาก มือของเธอยังคงโอบมือของผมไว้บนใบไม้ เพื่อนำทางการลูบไล้
พี่พราว เห็นไหมคะ เมื่อเราใช้ความอ่อนโยนและความตั้งใจ สิ่งที่เราสัมผัสก็จะตอบสนองเรากลับมา
เธอใช้มือบีบมือผมเบาๆ เพื่อให้ผมลงน้ำหนักในการลูบใบไม้
พี่พราว ตอนนี้ลองแยกแยะความรู้สึกดูนะคะ ความรู้สึกที่มือของเราสัมผัสกัน กับความรู้สึกที่ปลายนิ้วสัมผัสใบไม้ มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
คำถามของเธอทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกทดสอบอย่างรุนแรง ความรู้สึกจากมือที่อ่อนโยนของเธอ มันร้อนรุ่มและชวนให้ใจเต้น แต่สัมผัสจากใบไม้มันเย็นและบริสุทธิ์
นอน
พยายามควบคุมเสียง
มันแตกต่างกันครับ มือพี่อ่อนโยนกว่ามาก
พี่พราวยิ้มเล็กน้อย
แล้วความรู้สึกในใจของนนท์ล่ะคะ ความอ่อนโยนที่สัมผัสได้จากมือพี่ กับความปรารถนาที่นนท์มี มันเข้ากันได้ไหมคะ
คำว่าความปรารถนาที่เธอพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาทำให้ผมแทบจะทรุดตัวลง
นนท์
เธอรู้ เธอรู้ทุกอย่างในหัวของผม
นนท์ ถ้าเราไม่แยกแยะความรู้สึกให้ชัดเจน เราจะไม่สามารถสร้างสรรค์ความสวยงามที่แท้จริงได้นะคะ
เธอค่อยๆ ปล่อยมือของผมออกช้าๆ ความเย็นวาบเข้ามาแทนที่ความอบอุ่นที่เพิ่งจากไป
พี่ให้เวลานนท์รวบรวมสมาธิอีกครั้งนะคะ เธอหันกลับไปหยิบดอกไม้สีม่วงที่มีกลีบบอบบางยิ่งกว่ากุหลาบ นนท์ ดอกไม้ดอกนี้บอบบางมาก ถ้าเราขาดสติในการสัมผัส มันก็จะช้ำทันที
เธอจ้องมองมาที่ผมด้วยดวงตาที่อ่อนโยนแต่แน่วแน่
พี่อยากให้นนท์เฝ้าดูพี่อย่างใกล้ชิด และบอกพี่ว่าเราจะทำยังไงกับส่วนที่เกินของดอกไม้ดอกนี้ โดยที่มันต้องไม่ช้ำ
ผมรู้ว่ามารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องดอกไม้แล้ว
นนท์
นี่คือบททดสอบสุดท้าย บททดสอบที่ท้าทายว่าผมจะสามารถควบคุมความปรารถนาของตัวเองได้หรือไม่ ในระยะที่ใกล้เธอมากที่สุด
การตัดสินใจที่เด็ดขาดและคำเชิญที่มากกว่าเพื่อนร่วมโลกสวย พี่พราววางดอกไม้สีม่วงที่มีกลีบบอบบางนั้นลงบนโต๊ะ พี่พราวถามว่า เราจะทำอย่างไรกับส่วนที่เกินของมันดีคะนนท์โดยที่ไม่ทำให้ส่วนที่เหลือช้ำ ผมจ้องมองไปที่ดอกไม้และพยายามอย่างยิ่งที่จะใช้สมาธิตามที่เธอแนะนำ ผมไม่มองใบหน้าของเธอ ไม่สนใจกลิ่นหอมของเธอ ผมสนใจแค่ดอกไม้เท่านั้น ผมตอบอย่างมั่นคงว่า ต้องใช้ความคมของกรรไกร แต่ต้องทำแค่ครั้งเดียวครับพี่พราว ห้ามลังเล
พี่พราวยิ้มอย่างช้าๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ พี่พราวพูดว่า ยอดเยี่ยมขนน การตัดสินใจที่เด็ดขาด คือกุญแจสำคัญในการจัดการกับสิ่งที่บอบบาง เธอหยิบกรรไกรขึ้นมา แล้วตัดก้านดอกไม้ส่วนเกินออกอย่างรวดเร็วและสะอาดหมดจด ดอกไม้ดอกนั้นถูกวางลงในแจกันเคียงข้างดอกกุหลาบอย่างสมบูรณ์แบบ พี่พราวบอกว่า นนท์เราทำกิจกรรม Focus and Control นี้ได้สำเร็จแล้วนะคะ เธอหันมามองผมอีกครั้ง และในดวงตาของเธอ ผมไม่เห็นแววการทดสอบอีกต่อไป แต่เห็นความชื่นชม พี่พราวพูดว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะทำกิจกรรม Deep Emotion แล้วนะคะ การเขียนจดหมายรัก เธอเดินไปที่สมุดบันทึกของเธอแล้วหยิบปากกาอีกด้ามขึ้นมา พี่พราวบอกว่า นนท์พี่อยากให้เรามานั่งใกล้กันกว่านี้หน่อยนะคะ เพื่อให้เราได้แบ่งปันความรู้สึกได้ง่ายขึ้น เธอไม่ได้พูดถึงการสัมผัสหรือความสยิว แต่คำว่า นั่งใกล้กัน และแบ่งปันความรู้สึกในห้องที่สลัวด้วยแสงไฟดวงเล็กนั้น มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า พี่พราวพูดว่า พรุ่งนี้เราจะเขียนถึงความปรารถนาที่เรามีต่ออนาคต พี่พราวบอกว่า บางทีที่รักของพี่ที่พี่พราวเขียนถึงอาจจะอยากรู้ก็ได้นะคะ ว่าอนาคตของนนท์หน้าตาเป็นอย่างไรคำพูดนั้นทิ้งปมปริศนาไว้ในใจผมอย่างรุนแรง พี่พราวกำลังชวนผมดำดิ่งเข้าไปในห้วงอารมณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของเธอ และเธอกำลังเปิดโอกาสให้อนาคตของผมได้ผูกพันกับอนาคตของเธอ ผมพยักหน้าอย่างช้าๆ ไม่ว่าความลับในคืนต่อไปจะเป็นอย่างไร ผมพร้อมที่จะเปิดเผยทุกอย่างในใจให้กับเพื่อนร่วมโลกสวยคนนี้แล้ว ความลับที่แสนบริสุทธิ์กำลังจะนำไปสู่ความใกล้ชิดที่ไม่มีใครคาดคิดใน อี พี ต่อไป